คุณกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาโคตรถูกอยู่ใช่หรือไม่ ผมแนะนำร้านนี้เลย Shopfarm บริการกด game pass แมพ Blox Fruits แมพ Kinglegacy แมพ All Star และแมพ Anime fighter แถมยังมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Roshop บริการกด game pass rate 10 แมพ Blox Fruits แมพ Shindo รับกดเพชร All Star และแมพอื่นๆ รับเติม Robux แถมมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแมพ All Star กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวจากดันตัวใหม่นะครับ ก็จะชื่อว่ากันเกิลนะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าในอนิเมะชื่ออะไรครับ แต่ผมเคยดูอยู่นะ แต่ไม่มั่นใจว่ามันชื่ออะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ตรงชื่อคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวจากดันใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ดันก็ยังไม่หมดนะครับเนี่ยเห็นปะที่ผมเล่นอยู่ดันยังไม่หมดเลยนะฮะ ซึ่งลงดันใหม่นะครับ ก็จะได้แคปซูลใหม่ด้วยนะ เป็นแคปซูล lucky นะครับที่เราต้องเติมเนาะ เมื่อเราลงเราก็ไม่ต้องเติมนะฮะ นะแต่ลงได้สูงสุดประมาณ 3 ตานะครับ ก็เท่ากับได้แคปซูล 3 ตานะครับผมเนาะแล้วก็โอกาสได้ตัวก็ มีเหมือนกันนะครับผมส่วนใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจฮะอนาคตก็น่าจะมาอีกนะครับหรือไม่มาก็สู้ๆนะครับทุกคน เอาละครับแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมา ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตีแอร์นะครับผมซึ่งระยะค่อนข้างจะไกลมากนะครับไกลไกลไหมผมว่าไกลพอสมควรเลยนะครับถึง เนี่ยนะครับขั้นลงตัวถือว่าไกลนะครับเนี่ยนะครับสำหรับผมนะผมถือว่าไกลมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราวางนะครับเป็นตัวตีแอร์นะค่าวางนะครับจะอยู่ที่ 500 นะครับแล้วก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 800 ระยะ 65 เลยนะแล้วก็ตี 3V นะครับถือว่าดีมากครับ ไหนดูท่าหน่อย โอเคมีปืนด้วยนะรู้จักโมเดลนะครับมีปืนด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าอู้เฮ้ยสวย skill สวย ปิ้ว เอฟเฟกต์เสียงดังฟังชัดมาก <laughs> มีการแบบว่าชักแม็กแล้วก็ยิงเลยฮะคล้ายๆของโซเดอะบอยนะครับตัว 6 ดาวนะฮะ skill คล้ายๆกันครับเพราะว่าก็มันคือตัวเดียวกันนะ <laughs> นะครับคือมันเป็นตัวเป็น ผู้หญิงตัวนี้นะครับมันจะมีผู้หญิง2คนเนาะก็จะมีผู้หญิงจากดันที่แล้วแล้วก็ผู้หญิงจากดันนี้นะครับ นะเป็นปืนนะครับเป็นปืนให้ตัวของโซเดอร์บอยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้นั่นเองนะฮะ นี่ครับทุกคนเป็นการชักแม็กนะฮะ ดูปิ้ว ชักแม็กยิง ปิ้ว เอาเรื่องเท่นะเท่นะอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับขั้นที่1นะครับใช้เงิน500นะครับบวกระยะมา5บวก damage มา800นะฮะอัพไปครับผมอัปเกรดขั้นที่2นะครับใช้เงิน 1,000 นะครับระยะบวกมา 5.5 damage บวกมา 1,600 นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับขั้นที่3ใช้เงิน 1,500 ระยะ 6.5 นะครับบวก damage มา 2,400 เราอัพได้ทั้งหมด4ขั้นนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับใช้เงิน 1,750 บวกระยะมา 6 บวก damage มา 3,200 นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ Death Spray ดีครับผมนี่ Death Spray ด้วยปึ๊บอัพไปผม เป็นการโจมตีแบบ Circle AOE เหมือนเดิมนะแต่ระยะค่อนข้างไกลมากตัวนี้ระยะไกลจริง นะครับระยะไกลจริงนะครับตัวที่แล้วผมไม่มั่นใจว่าระยะไกลเท่านี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคนดู skill ก่อนนะฮะ ปู ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ไงปิ้วปิ้วปิ้ว ดวงใจดวงจิ้วจิ้วจิ้ว แล้วดูท่าชักครับผมมันก็คล้ายท่าเดิมเนาะ นะครับแค่แบบว่า เสียงมัน <laughs> เสียงแล้วก็ skill ที่ปล่อยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับที่ผมดูนะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมว่าบอกเลยว่าผมว่าดีนะครับเป็นตัว5ดาวที่ดีนะครับแล้วก็ใช้เงินในการอัพแค่ 5,000 5,200 นะครับประมาณนั้น 5,200 5,300 ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ buff ผมไม่ได้เอามานะครับถ้า buff ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึงไหมน่าจะถึงนะครับ 20,000 นะครับถ้าอัพเวลตันก็ประมาณ 20,000 damage อาจจะถึง 20,000 อยู่นะครับ โอเคก็สำหรับตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวใหม่จาก dungeon นะครับกันเกิล1นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับฝากกดไลค์ด้วยไปละบ๊ายบายครับ